ช่วงนี้เป็นได้แขกนำหลาย
มีแต่แขกเวียดแขกจีนนี่แหละ
แขกเวียดแขกจีนหลายวะ จำเห็นนะ
ช่วงนี้นี่น่ะ
อืม
เครื่อง
มีแต่ย่างเลาะแล้วล่ะ <laughs> แต่บ่ค่อยซื้อ
ย่างเลาะ แม่นละมะ
เออ ช่วงนี้เห็นเห็นเรื่อยๆคือว่ามันแขกมาจากประเทศใดกว่า
ส่วนหลายวะ
อืม
ส่วนหลายแม่นจะแม่นต่างประเทศจะแม่นคนคนจีน
ประเทศจีนหลาย
ประเทศจีน ประเทศจีนแล้วก็มีต่อมามีประเทศเยอรมัน
อืม
อ่า
ญี่ปุ่นเกาหลี
อันดับหนึ่งเลยมันเป็นอันดับหนึ่งเป็นประเทศไทย
ประเทศไทยวะ
อ่า อันดับสองมาเป็นจีน อันดับสามเกาหลีก็มา
สบายดีทุกคนนะสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงกับที่นี้กับมาพบกับกูอีกเช่นเคยเนาะสำหรับตัวนี้โค้ชเก่งก็พาทุกคนพาทุกคนมาที่อ่าตลาดกลางคืนเนาะที่หลวงพระบางนั่นเองนะก็คือเราฮู้กันดีนะช่วงนี้อยากบอกเลยว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบางนั้นถือว่าคึกคืนอยู่หลายพอสมควรนะทุกคนหลังจากที่ประเทศลาวก็ได้มีการอ่าประกาศเนาะเป็นปีท่องเที่ยวถือว่าปีสองพันยี่สิบสี่เป็นปีท่องเที่ยวของลาวฉะนั้นก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเนาะได้เข้ามาท่องเที่ยวอยู่ประเทศลาวหลายพอสมควรฉะนั้นอยู่หลวงพระบางก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายเนาะของบรรดานักท่องเที่ยวทั้งภายในและก็ต่างประเทศที่ต้องการอยากจะเข้ามาสัมผัสแล้วก็ต้องการอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบางเนาะโดยการมาสัมผัสในช่วงบรรยากาศความเป็นเมืองมรดกโลกวิถีชีวิตของชาวเมืองนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เนาะกูพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศในตอนช่วงค่ำคืนกันนะทุกคนซึ่งว่าจุดที่กูยืนปัจจุบันนี้ก็เป็นอ่าสวนลาดแหลงหรือว่าหลายๆคนที่เคยมาก็จะรู้กันดีเนาะว่าเป็นจุดอ่าตลาดกลางคืนซึ่งว่าเป็นจุดอ่าแลนด์มาร์กเนาะหรือว่าเป็นบ่อนการเต้าโฮมของผู้คนหลายๆคนกันเลยนะในช่วงตอนแลงๆมานี้ก็จะมาจับจ่ายซื้อซอยเนาะโดยเฉพาะก็แม่นเรื่องอาหารการกินแล้วก็ย่างเลาะตลาดกลางคืนเพื่อเบิ่งสินค้าต่างๆเอาล่ะเดี๋ยวกูจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศมีความคึกคื้นขนาดใดแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่หลายน้อยส่ำใดโดยที่ผ่านมาบอกเลยว่าหลวงพระบางนี่ก็ถือว่าเฮ็ดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนี่โอ้หลายพอสมควรนั่นเองนะทุกคนเนาะเอาล่ะสำหรับใครที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของกูดเนาะใหม่ๆก็อย่าลืมในการให้กำลังใจโดยการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆอยู่ที่ช่องบ่าวเมืองหลวงนั่นเองตอนนี้กูจะพาทุกคนเนาะย่างเข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศอ่าทางด้านในกันซะก่อนเนาะทุกคนเนาะว่าหลายน้อยส่ำใดแล้วก็จะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งอยู่อ่าในบรรยากาศตลาดกลางคืนพร้อมกับจะเป็นการสัมภาษณ์ถามบรรดาแม่ค้าชาวขายเนาะว่าในช่วงนี้เนี่ยอ่านักท่องเที่ยวมาจากภาคส่วนใดหลายที่สุดนั่นเองเนาะพวกเราไปพร้อมกันเลยเนาะไปเอาล่ะแล้วสำหรับในจุดที่เอ่อพูดพาทุกคนย่างเข้ามาทางด้านในนี้เนาะก็ถือว่าจะเป็นโซนสวนลาดแลงนะทุกคนเป็นย่านการกินเนาะของบรรดานักท่องเที่ยวหลายๆคนเนาะที่มาเนี่ยก็ถือว่าบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะแล้วก็จะพาทุกคนย่างเลาะในเขตโซนนี้กันก่อนเนาะแล้วก็เข้ามานี่ทุกคนก็จะได้เห็นเนาะกับเรื่องอาหารการกินมีหลายๆอย่างนะทุกคนเนาะก็มีบ่ว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับครัวเฟอเนาะจะเป็นเกี่ยวกับประเภทหมี่นะก็สามารถอ่าไปซื้อซอยได้นะทุกคนเนาะส่วนด้านนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับ อ่าการปิ้งย่างนะทุกคน เนี่ยให้เบิ่งทางด้านนี้เนาะถือว่า เต็มเลยนะทุกคนนักท่องเที่ยวเนาะแต่ละโต๊ะนี่ก็ว่าบ่มีบ่อนว่างเนาะทุกคน ในช่วงนี้ก็คือ แน่นอนเนาะช่วงอากาศ อ่าอยู่ที่หลวงพระบางในช่วงนี้ก็เป็น ช่วง High Season เนาะเป็นช่วงที่อากาศเย็นๆเนาะผู้คนก็มักจะมา สัมผัสเนาะบรรยากาศหลวงพระบางแล้วก็มาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็น ทางด้านการขายกะแลมพัดเนาะ นี่ด้านการกินอันนี้ก็จะมีเป็น บาร์บีคิวก็มีเช่นเดียวกันเนาะ จะเป็นการขายกับแนวบาร์บีคิว
아, 여기가 이거 주문하면 바로바로
นี่จะเป็นร้านเกี่ยวกับ ข้าวปุ้นข้าวซอยแซ่บหลวงพระบางนะทุกคน ก็มีทั้งอาหารแบบสไตล์ลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเกี่ยวกับ สเต็กนะ เกี่ยวกับสเต็กหลวงพระบาง เดี๋ยวก็จะพาทุกคนย่างเลาะเลยนะทุกคนบอกเลยว่าโอ้ยส่วนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่านักท่องเที่ยวทั่วครบทุกชาติกันเลยเนาะที่ได้มา เที่ยวหลวงพระบางนะ เอาละเดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะกูจะพาทุกคนย่าง ไปเบิ่งอ่าภาพทางด้านมุมสูง เราจะเบิ่งลงมาเนาะว่าจะมีนักท่องเที่ยว หลายน้อย ขนาดใดนั่นเองนะทุกคนเนาะ อ่าเบิ่งกันเลย ซึ่งอยู่ทาง ด้านเทิงนี้ก็จะมีอ่า มีร้านอาหารเช่นเดียวกันเนาะทุกคนเนาะจะเป็นส่วนเทิง เนี่ยสำหรับสำหรับส่วนนี้เนาะเราก็จะสามารถเลี้ยวลงไป ด้านลุ่มเราจะเห็นเลยเนาะทุกคน เนี่ย เรียกว่าเต็มเลยเนาะ <laughs> ผู้คนนี่ก็เรียกว่าหลายพอสมควรนะทางเขตบริเวณนี้เนาะ นี่แหละทุกคนสำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการบริการทางด้านเครื่องดื่มนะทุกคน สำหรับส่วนนี้คือให้ที่มาหลวงพระบางเนาะมาเข้ามาในส่วนลานแรกนี้ ที่ว่าจะมี เป็นโซนที่สามารถเนาะซื้ออาหาร แล้วก็นั่งกินแบบนี้นะทุกคนแบบชิลๆเนาะนั่งจิบ อ่าเหล้าจิบเบียร์เนาะแล้วก็ อาหารการกินกันแบบ ชิลๆเนาะนั่งลมกันได้นะ ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะช่วงปีที่ผ่านมานี่ว่าบอกเลยว่าเป็นอีกตึมหนึ่งปีที่ อ่านักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยเนาะได้ เข้ามาเที่ยวหลวงพระบางนี่หลายพอสมควรในช่วงเก้าเดือนต้นปีในปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาทุกคนเนาะ คือกูได้บอกในเบื้องต้นนั้นตอนนั้นคือว่านักท่องเที่ยวไทยได้เข้ามาเที่ยวนี่ถือว่าประมาณ เจ็ดแปดแสนกว่าคนนะทุกคนเนาะที่มาหลวงพระบาง อันนี้ถือว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นตามสกุลสังเกตเห็นในปัจจุบันนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวอ่า ชาว อ่าต่างชาติเนาะหรือว่าต่างประเทศที่ว่าเป็นฝรั่งหลายเนาะทุกคน เดี๋ยวสำหรับต่อไปนะกูจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งหาบรรยากาศอยู่ อ่าโซนบ่อนขายเครื่องเนาะหรือว่าขาย เสื้อผ้าเนาะอยู่บ่อนตลาดกลางคืนกันเลยนะทุกคนเนาะว่าจะมี นักท่องเที่ยวหลายขนาดใดแต่กูเชื่อว่า ก็คงจะหลายพอสมควรแหละขนาดเห็นตอนนี้ก็รู้สึกว่า อ่าน่าจะย่างเบียดกันอยู่พอสมควรนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลย นี่นะทุกคน ตามสังเกตเห็นนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ นักท่องเที่ยว กลุ่มเนาะจากจีนนี่ก็หลายอยู่พอสมควรนะทุกคน เนาะจากจีนก็มาหลาย นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะอยู่ใน บ่อนโซนตลาดกลางคืนนะ เนี่ยก็จะเป็นบ่อนขายเสื้อผ้า
人民币多少钱？
不要人民币，人家家讲
那个多钱？泰币多少钱？
老币，
老币，泰币，
นักท่องเที่ยวจากทางประเทศจีนนะ หลายนะทุกคนตามที่พูดเข้ามาทางด้านในนี้สังเกตเห็นนะ ในช่วงนี้เนาะสำหรับดินฟ้าอากาศอยู่หลวงพระบางก็ถือว่าบ่ค่อยที่จะหนาวเย็นปานใดแล้วเนาะ ก็ปกติเนาะช่วงนี้ สำหรับ ในตอนนี้นะก็คือ คนหลายนะทุกคนยอมรับเลยว่าหลายเลยนะ ค่อนข้างที่จะแออัดกันเนาะเพราะว่า มันเป็นเส้นทางเดียวนะทุกคนเส้นทางเดียวอยู่ภาคกลางแล้วฉะนั้น คนที่ไปไปมาๆก็จะย่างสวนกันก็ค่อนข้างที่จะ เบียดกันนิดนึงเนาะ แต่ตามที่เข้ามาทางด้านในนะทุกคนบอกเลยว่านักท่องเที่ยวจีนนี่หลายนะทุกคนเนาะ หลายแฮงเลยนะเพราะว่าที่ผ่านเข้ามานี่ก็ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น กลุ่มนักท่องเที่ยวจากทางประเทศจีน เป็นส่วนใหญ่นะทุกคน ชาวต่างประเทศก็มีเนาะชาวต่างประเทศก็มีแต่คิดว่า เทื่อนี้คิดว่าจีนน่าจะหลายจีนน่าจะหลาย
那可能跟你师傅买的吃饭，可能背，你就叫你讲。
อืม
哎，杨哥这不说了吗？买，回来不可能扔了它。
第一看着都买，就必须买。
ครับอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับเหล้าแต่บ้านช้างให้บ่นี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นเหล้าขาวโอ้มีบองงู อันนี้มันงู งูแท้เลยวะ
งูแท้แต่เป็นงูป่า
อ๋องูป่าที่เบิ่งก็ได้เป็นงูเห่า <laughs> อ๋อมาแต่งเป็นแบบงูเห่าอ๋อมีกับโกแด้ไอ้ยาเนี่ยทุกคนนี่ก็เป็นเหล้า
เอามาแต่งมันแฟนแบบนี้ This one handmade from
พื้นพื้นบ้านหลวงพระบางเนาะก็จะมาจากบ้านช้างให้นะทุกคน
rice and white sticky rice.
ข้อข้อข้อจับเบิ่งได้บ่ด้วย
fifteen percent alcohol
เนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเหล้าบ้านช้างให้คืออยู่หลวงพระบางก็เอ่อบ้านที่ขึ้นชื่อในการต้มเหล้าก็จะเป็นบ้านช้างให้นั่นเองนะทุกคนเนาะใครที่มาหลวงพระบางก็อย่าลืมอย่าพลาดเนาะในการที่ก็จะมีหลายประเภทเนาะบ่ว่าจะเป็นเหล้าแบบข้าวก่ำแด่แล้วก็นี่เป็นเหล้าสะโถงเองเนาะช่วงนี้เป็นได้ใดใครใครเครื่องไปได้ม่านอยู่บ่
ก็พอได้นิดนึง
นะช่วงนี้แขกหลายอยู่อะ
ชิมบ่ก็บ่บ่บ่ปานใด
แม่นบ่
ช่วงอ่าเพราะว่าแล้วปีใหม่แล้วเขาจะไป
อ๋อ
This one ลาวไร้สวาย
ได้แล้วขอบใจหลาย <laughs> อ่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวลองชิมช่วงนี้นักท่องเที่ยวเจอเจออันเรื่อยๆบ่อยๆนี่คิดว่ามันมาจากประเทศใดหลายช่วงนี้
这个这个螺就冲昏头了，
เอ่อ
这挖啥头冲？
แล้วปีใหม่นี้น่ะมันจีน
จีนหลายบ่
โดย
อ๋อ
ก่อนหน้าปีใหม่เราจะเป็นต่างประเทศ
อืมโอเคขอบใจเด้อ
โดย
สบายดีม่านอยู่ว่าช่วงนี้แขกหลายอยู่บ่ช่วงนี้บ้านเราคิดว่าน่ะส่วนใหญ่เราเจอเรื่อยๆนี่คิดว่ามันนักท่องเที่ยวมาจากประเทศใดตามเห็นในช่วงนี้จีนหวะประเทศจีนอ๋อธงผ้านั่นเองนะ
เป็นแม่ไง
อ่าสบายดีเป็นได้ช่วงนี้ขายเครื่องม่านดีอยู่บ่โดยนักนักท่องเที่ยวหลายบ่คิดว่าช่วงนี้บ้านเรานี่
แม่นแหละ
อืมประเทศใดคิดว่าช่วงนี้เห็นเรื่อยๆนี่มาเรื่อยๆอันช่วงซึ่งเราเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆช่วงนี้คือว่าเป็นจากประเทศใดนักท่องเที่ยวหลายที่เราเห็นจีนบ่อ๋อจีนกับเวียดอืมช่วงนี้ม่านอยู่บ่ขายเครื่อง <laughs> คิดว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาบ้านเราหลายอยู่บ่หลายเติบบ่อืมเราอ่านักท่องเที่ยวที่เราเห็นเรื่อยๆนี่คิดว่ามาจากประเทศใดประเทศจีน จีนกับเกาหลีเนาะส่วนใหญ่ช่วงนี้เป็นได้แขกนำหลาย แขกเวียดแขกจีนหลายวะจำเห็นนะ อืม มีแต่ย่างเลาะแล้วล่ะ <laughs> แต่บ่ค่อยซื้อ <laughs> เออ เอาละสำหรับตอนนี้คุณเองก็พาทุกคนย่างมา ทางจุดนี้ก็จะเป็นโซนอ่าเขตแถวบ้านเจ็กนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะ อ่า บางๆตานะในเขตบริเวณนี้นะ เนี่ย ตอนนี้ไปซอกหยังกินจักหน่อยก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาแวะร้าน แวะร้านรามาเนาะ เนี่ยเป็นจั่งใดมาอยู่บ่ โอเค <laughs>
ไปเส้มา
อายุอายุอายุ <laughs>
เออโยเซโย ขอค่ายได้เยอะ
เป็นได้ช่วงนี้แขกหลายอยู่ไอ้ก็
เออซ่องมือมานี่แขกน้อยลง
แขกน้อยบ่
แม่นเติมน้อยลงได้ส่วนหลายวะ
ญ้อนหยัง ช่วงนี้เห็นเห็นเรื่อยๆคือว่ามันแขกมาจากประเทศใดกว่าอืม
ส่วนหลายมันจะเป็นต่างประเทศจะเป็นคนคนจีน
ประเทศจีนหลายบ่
ประเทศจีน ประเทศจีนแล้วก็มีต่อมามีประเทศเยอรมัน
อืม
อ่า อันดับหนึ่งเลยมันเป็นอันดับหนึ่งเป็นประเทศไทย
ญี่ปุ่นเกาหลี ประเทศไทยวะ
อ่า อันดับสองมาเป็นจีน อันดับสามเกาหลีก็มา ต่อมากันแบบนั้น
เนี่ยทุกคนเนาะสำหรับ สำหรับไผที่มาทางตลาดกลางคืนเนาะมาแวะร้านอ้ายผู้ใดเนาะร้านไอ้ก๊วยนั่นเองนะ
อ่าเขาจะมีเนาะ
มีเป็นค่ายมาล่าเนาะ
มีปิ้งปลาเนาะเอ่อมีมาลาปิ้งจีนเนาะเอาง่ายๆปิ้งจีนเขาจะมีปิ้งปลาจะเป็นปลาอย่างกันมีเนาะแล้ว
อ่าปิ้ง อ่า
ปิ้งหมูเดซีนหมูปิ้งไก่
โอ้มีอาหารทะเลพร้อมเลยปลาทู
มีมีปลาทู
<laughs> โอเค
ปลาทู <laughs> แล้วก็นี่เขายังมีเสฉวนนำ
ก็ อ่าเป็นเสฉวน
แล้วก็ยังมีขนมครกของเมืองไทยเนาะ
นะอ่าสำหรับโซนนี้ก็มีหลายๆอันนะทุกคนนี่ก็เป็นขนมครกแบบหลวงพระบางเนาะ
เออนี่ขนมบ้านบ้านเขาแหละบ้านบ้านเขาเลย
ก็นี่ก็เป็น
น้องมีก็ยังมี
ร้าน
ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวส้มหมู
อ่า
ตำมังฮวงเนาะตำมักม่วงตำมักแตง
อ่า
มีแหนมดิบเนาะโคมีนี่แหนมพืชบ้านไปเลยเคียบหมูก็มีเนาะ
แม่นก็มี อ่าเนาะ
ตำนี่ตำตำเอิ้นว่าตำร่วงเขาบางไปเลย
ก็คือผู้ใดมาที่ตลาดกลางคืนแล้ว เทิบๆไกลๆมาทางวัดเชียงทองพี่เนาะก็คือซอกอาหารการกินเนาะตัวอย่างว่าอยากกินตำกินหยังก็มาแวะซื้อได้นั่นเองเนาะ
แมน อ่า อยากกินข้าวมาเลยเขาจัดให้เนาะเออ
อืม แม่นแม่นนั่นเองทุกคนเนาะพ่อค้าใจดีเนาะดีบ่ดีแถมเบียร์ให้พร้อม
ได้ตามสั่งเนาะ
<laughs> โอเคเนาะ เอาล่ะทุกคน ถือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็สีสันเนาะอยู่ที่ หลวงพระบางในยามกลางคืนเนาะอยู่ที่ตลาด มืดหรือว่าตลาดกลางคืนหลวงพระบางที่โกดได้ มาให้ทุกคนได้เห็นกันก็คือช่วงนี้นะถือว่านักท่องเที่ยวก็ยัง คงคึกคื้นกันอยู่พอสมควรเนาะที่มาเที่ยวหลวงพระบางแล้วก็ กูเองก็ได้มีการไปถามนะไป ถามสัมภาษณ์กับบรรดาแม่ค้าชาวขายเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็ลง อ่าความเห็นหรือว่า <laughs> เป็นความรู้สึกของเขาเจ้าเนาะที่ได้พบเห็นนักท่องเที่ยวใน ช่วงนี้เนาะที่หลวงพระบางนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากทางประเทศจีนเป็นส่วนใหญ่เนาะที่เข้ามาเที่ยวหลวงพระบาง ก็คิดว่าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือในช่วงนี้ก็จะเป็นใกล้ๆช่วงปีใหม่จีนหรือว่าตรุษจีนเนี่ยนะทุกคนเนาะฉะนั้นก็มักจะมีเนาะเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวจากทางประเทศจีนได้พากันมาท่องเที่ยวอยู่ที่หลวงพระบาง อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เรารู้กันดีเนาะก็ว่าเรื่องการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกสบายคันถ้าแต่ก่อนนะคันถ้าจะว่าแต่ก่อนก็คือตอนที่บ่มีรถไฟนะลาวจีนนี่ถือว่าอยู่หลวงพระบางนี่มักจะเต็มไปด้วยขบวนรถนะขบวนรถของนักท่องเที่ยวจากทางประเทศจีนก็คือเป็นขบวนอ่ารถรถเก๋งหรือรถของเป็นเป็นแบบเขาเจ้าเป็นคาราวานนะทุกคนเนาะเป็นคาราวานมาหลวงพระบางถือว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าการสัญจรหลวงพระบางค่อนข้างที่จะแออัดอยู่พอสมควรเนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปกูตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะก็อย่าลืมที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้อยู่ที่กองคลิปของคุณนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดี สวัสดีครับ